จบไปแล้วค่ะ
จบไปแล้วจ้า
กินมะม่วงก่อนเลย
เดือด
อืมอืม
ค่ะ
จริงแต่อย่างน้อยนี่ถือว่าเราก็
เนาะ
เยอะเออเดาทาง
พอเดาทาง
เอ
ถูก
ได้เดาทางถูกแล้วก็วิเคราะห์วิแคะอะไรก็
อ เออพอจะจับทางที่ไป
มาถูกทางอยู่นะคะ
มาถูกทางเนาะ
เข้ากันได้อยู่
บอกแล้วว่าคลื่นใต้น้ำมัน
อืม
มันรุนแรง
ย่อมน่ากลัวเสมอ
อืมอืมอืม
จริง
นะคะ
ความเจ็บปวดที่มันถูกเก็บมาไว้เป็น
จริง
อืม
เวลานานถึงเวลา
เอาจริงมัน
จริง
ต้องแก้แค้น
เป็นเรื่องแบบ มุมมองของใครของมันอะ
ใช
อืม
อืม่
เราจริงๆก็คือแบบ
ทุก
เห็นอกเห็นใจ
อืมทุกเขาทุกเรามันไม่เหมือนกัน
อืม ใช่
ใช่มึงคือเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องที่คนได้รับผลกระทบเท่านั้นแหละถึงจะแบบ
อืม
อืม
ถึงจะ
จริง
เข้าใจ
เข้าใจอ่ะ
จริง
เออเราสมมติว่าเราอยู่กรุงเทพเราไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าคนเชียงใหม่จะแบบจะเป็นจะตายเพราะฝุ่นแล้วอะไรเงี้ยเข้าใจปะ
เขาประท้วงทำไมเออ
อืมอืม
จนกว่าเรื่องนั้นมันจะแบบเกิดกับเราอ่ะมึง
อืมอืม
จริง
ซึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบ เรื่องที่น่าเศร้ามาก
อืม
คือหลายๆประโยคของเจ้ามหาชีวิตอะก็ ก็บ้งอะเอาจริงๆก็คือแบบ
เออ เขา
ก็สมแล้วที่แบบคือมึงอยู่ภายใต้อำนาจอะเอาจริงๆนะอยากให้มันตายเหมือนกันไม่ได้อิน
จริงเขา เออ คือคือปู่อ่ะมองมองถึงแบบผล
<laughs> อืม ใช่ มองแต่
ผล
ประโยชน์
อำนาจมองแต่ผล
ประโยชน์
เออ
ประโย
ใช่
ชน์
จนจนไม่ได้จนละเลยจริงๆเพราะว่าเรื่องนี้มันมันมันเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเขามีเรื่องนี้พูดถึงเรื่องนี้กันมานานแล้วแต่ปู่ก็ยังปล่อยปละละเลยจนถึง
ละเลยจริงๆใช่ถูกคือเขามองว่า
จนมาถึง
ปัจจุบัน
มันแบบ
จนมาถึงเจนหลานอ่ะ
อืม
มันผักปลาไงมึงเข้าใจปะ
จริงจริง
มันเป็นแค่แบบ
ใช
อืม
เขาแล้วเขาไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับเขา
่ ถูก
เออ
มันยังไปมองถึงผล
ต้อง ผล
ใช่เหมือนเขา
ประโยชน์
ประโยชน์
พูดถึง อี พี ที่แล้วใช่ไหม
อื
เพราะว่า
ไอไอเรื่องการ
ม
ถ้าเกิดจะทำมันก็มันก็เปลืองงบเขาในการที่จะปรับปรุงพัฒนา
ไอเรื่องพวกเนี้ย
ใช่
ระบบของเหมืองเขา
อืมอืม
เป็นเรื่องของแบบ
เขามองส
คนมีอำนาจอะ
เออมันมอง
อืม
เราก็จะไม่ได้ยินเสียงหมดปลวก
สเกลแบบใหญ่ เออมันบอกแบบ
อืมอืม
คือเออประชาชน
เราจ่ายภาษีทุก เดือนอะไรอย่างเงี้ย
หมดปลวกอะเธอมันก็เป็นเรื่องที่แบบสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องปกติของทุกประเทศนี้เลยทุกคนมันเป็นเรื่องที่แบบ
อืม จริง อืม เนาะ
ปัญหาเรื่องเหมืองอะมันเป็นเรื่องที่แบบ
คอมมอนอะแบบอืมต้องเจอแก้ไม่ได้อ่ะ
เอ อทุกประเท ศทุกทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมดทุกคน
อืม
เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องของแบบ
การใช้ชีวิตสภาพอากาศดินน้ำลมไฟอะไรเงี้ยมันเป็นแบบเออสิ่งที่
เออ ถูก ใช่
ทุกคนที่ทุกประเทศต้องเจอมากน้อยแตกต่างกันไปแล้วแต่การจัดการของผู้มีอำนาจในประเทศ
ใช่
ใช
นั้น
อืม
่
ถูก
อืม
นั่นแหละ
challenge มากในการแก้ไขเนาะ
ใช่มันเป็นเรื่องยากเธอมันเป็นเรื่อง
อืม
อืม
ยากมากซึ่งถ้าคนที่มีอำนาจไม่ได้มองว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องโฟกัสหรือต้องแก้ไขอ่ะผลมันก็จะเป็นแบบนี้
ใช่มันก็
ใช่
คือหมายถึงว่ามันก็จะ
เรื้อรัง
มุ่งเน้นมุ่งเน้นแต่
แบบยากเพราะว่า
อืม
หาหาผลประโยชน์ไง
มันไม่ได้ใช้แค่แบบ มันต้องใช้เม็ดเงินมันต้องใช้
เออ
อืม
ความเจริญทางด้านเทคโนโลยีมันต้องใช้หลายอย่างมากไงทุกคนกับการแก้ไขปัญหาหนึ่งสิ่งอะไรอย่างเงี้ย
จริง อืม
ก็เลย make sense กับการที่เขาแบบ เขาโกรธแล้วเขาก็จะต้องแบบเออรู้สึกว่าพวกมึงแบบ จะอยู่สุขสบายไปแบบนี้ได้ยังไง
สุข สุขสบาย ใช่คือทุกทุกบ้านเนาะก็คือมองผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก
อืม ใช่
แล้วก็ใช้ช่องโหว่ตรงเนี้ยในการที่จะหา
แบบ เออ
ผลประโยชน์เข้า
เพื่อเข้าตัวเอง
ใช
ตัวเอง
อ่ะ
่
ยาผู้ชกที่สุดถูกไหมเครื่องฟอกอากาศของทวิตเมทาอะไรอย่างเงี้ย
อืมถูก เทคโนโลยีของทวิตเมธา
อืม
ซึ่งเจ้ามีนานะคือเขาไม่ได้อะไรในจากจุดนี้เลยจากการเรียกร้องอะเนาะ
ใช่
เออคือเราต้องเสียครอบครัวเสียอะไรไปอะไรเงี้ยเออก็เข้าใจได้ในสิ่งที่เขาแบบโกรธแค้นรวมถึงแบบณปัจจุบันเขาก็ยังโดนกดอะไรหลายๆอย่างอยู่แบบกว่าจะพัฒนาอะไรของบ้านเมืองตัวเองได้แต่ละอย่างกูต้องง้อมึงแทบตายอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม จริง
ซึ่งก็แบบเออมันคือความแค้นที่เขาแบบสะสมมา
พอมันปะทุมันก็แบบนั่นแหละบาน
อืม
จริง
ปลายมาถึงอย่างที่เราเราเห็น
อืม
อืม
ใน อี พี นี้
จริง
ถูกนี่คิดว่าแบบคณินน่าจะไม่ได้อินร่วมกับเรื่องนี้
อืม
ใช่
อยู่แล้วเพราะว่าเขามาจากมดปลวก
ใช่
ใช่
ทุกคนคิดออกปะ
เขาคือประชาชนตัวเล็กๆคนหนึ่ง
เขาเริ่มจะมองเก็ตแล้วว่าตอนนี้คือแบบ
อืม เขาต้องทำอะไรยังไงบ้าง
ใช่ คงไม่ได้มีความสุขกับการที่จะขึ้นครองราชย์ที่นี่หรอกเพราะว่าสละราชสมบัติล้านเปอร์เซ็นต์อะไรแบบเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีความสุขหรอก
จริง อืม
ไม่มีกระจิตกระใจจะ
เออ ถูกแถมตำแหน่งหน้าที่ของตัวเองอ่ะก็จะไม่มีความรักกับคนรักของตัวเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นคือ
เนาะ
อืม
น้องต้องสละราชย์เท่านั้นเพื่อที่จะไปเป็น
คนประชาชนธรรมดา
nobody ซะ
ใช่
ใช่เพราะว่าเขาไม่อินร่วมหรอกกับการที่ปู่ทำหรือทุกๆคนทำแล้ว
จริงเพราะว่าเขาพยายามแล้วนะ
เออเขาพยายามจะบอกปู่แล้ว
เออพยายามใช้เสียงของเขาแล้วก็บอก
ก็ไม่ได้ยินเออ
จริงแต่เสียงเขาก็ยังเบาอยู่ดีทุกคนเพราะว่า
ปู่ ใช่ใช่
เขาไม่ใช่คนที่อยู่สูงสุดในการตัดสินใจ
อืม อืม
อืมแล้วหลายๆ dialogue ก็คือแบบ
อืมอืม
ก็คืออยู่เนาะ
เออใช่ก็คือแบบเอาจริงสงสารหลายๆคนที่ต้องตายไปแบบ
อืม อืม
มันก็นิดนึงแหละ
ตายโดยง่ายอยู่
เออตายโดยง่ายตายโดยแบบอะไรเงี้ยแต่ก็คือ make sense กับมันเป็นเรื่องเป็นฝั่งเป็นฝ่ายเป็นเรื่องของการต้องต้องปกป้อง
อืม อืม อืม
พรรค
คน
คนของ
พวก
ใช
เรา
พรรคพว่ก
ใช่เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยแบบเออไม่มึงก็กูต้องมีสักคนนึงผิดอะคิดออก
อืมอืม ใช่ อืม
อืม
ปะเพราะฉะนั้นคือมันก็แบบพอเป็นเรื่องของแบบอ่ะกบฏและ
อืม อืม
ใหญ่สุดละตอนนี้ใครที่คิดตรงข้ามมันก็ต้องตายอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออก็ต้องโดนเก็บไป
เออมันก็จะแบบเป็นเป็นเรื่องที่แบบคิดว่าคนดูทุกคนน่าจะเก็ตนัยสำคัญของของบทที่ต้องการที่จะบอกเราแหละว่าแบบ
อืม อืม
ทุกอย่างมันเทามาก
อืม
เออมันอยู่ที่ว่าใครมีอำนาจ
จริง
ทั้งเรื่องทั่วๆไปที่แบบบางคนอาจจะมองว่าแบบอุ้ยก็ถูกแล้วคนมีอำนาจก็ต้องได้คุมหรือแบบอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติอะที่แบบตราบใดที่เราเป็นคนคุมเราก็จะแฮปปี้กับสิ่งที่เราอยู่ไง
อืม จริง <clears throat> ใช่
แต่ตราบใดที่เราเป็นคนได้รับผลกระทบเราก็จะได้เห็นมุมมองว่าแบบเออมันลำบากนะมันแบบ
ใช่ เนาะ มันต้องดิ้นรนอะไรยังไงบ้าง่
ใช
ในการที่จะแบบมีชีวิตที่ดีหรือ
อื
จริง
ว่าอยู่รอดอะไรเงี้ย
ม ใช่มันเป็นเป็นเรื่องปกติอะทุกคนปากท้อง
อืม
อากาศที่มันต้องใช้ทุกวันมันคือมันเป็นอะไรที่แบบ common อะ
ปัจจัย อืม
ปัจจัยสี่อะเนาะ
อืม
ใช่เป็นปัจจัยสี่
ก็เหมือนคนต่างจังหวัดที่แบบทำไมต่างจังหวัดถึงไม่เข้าถึงความเจริญแบบรถไฟฟ้าไม่มีอะไรไม่มีเออเนี่ยมันก็
เนาะ แค่การเดินทางก็ลำบากแล้ว
อืม
เป็นเรื่องที่แบบ
อืม
ก็เป็นข้อถกเถียงอ่ะ
เห็นไหม ใช
อืม
รถไฟฟ้ายี่สิบบาทก็เถียงก็ไม่จบกัน
่ ใช่มันก็เป็นเรื่องแบบเออถือว่าบททำได้ดีอันนี้ชื่นชมที
จริงจริง อืม
อืม
มมากๆเพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน
อืม
relate เอมารีก็คือก็คือประเทศแถวๆนี้แหละทุกคนคิดออกปะ
เนาะ ประเทศ อืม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 
ย่อส่วนย่อส่วน
อืมให้เราได้แบบคนดูได้แบบ
ใช่สะท้อนคิดถึง
หวนระลึก
ตระหนักคิดนิดนึงว่า
อืม ใช่ใช่
ตราบใดที่แบบเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อะหมายความว่าในชีวิตจริงเราอะมันก็เกิดขึ้นไง
จริง
ใช่
เออก็แค่นั้นแหละทุกคนก็แค่ต้องแบบถอยมาเข้าอกเข้าใจในในทุกๆ
เนาะ
คนความทุกข์ของคนอื่นอะเนาะ
angle ใช่ นี่รู้สึกว่าแบบเห็นใจอ่ะหลายๆซีนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แบบ
อืม
เออก็อยู่ที่ว่าปู่จะแบบติงได้ไหมแต่ดูแต่ดู
ติงเออ
เออ
ไม่น่า
ปู่มา
ปู่
ไม่ได้หวัง
ก็ยัง
แต่
อะไรกับปู่
ก็ยังเอาอ่ะ
ตะกี้นี้ชายวศินบอกว่าปู่เป็นมะเร็งปอดเหมือนกันนะ
จริงก็
เออ
จะปุ๋ยอยู่เออ
คงได้ตายไปแบบบุยๆอะไรเงี้ย
จะปุ๋ยอยู่
จริง
เนาะมันคือผลกระทบจริงๆสิ่งหนึ่งที่เขาก็น่าจะได้รับมาจากเหตุเหตุนี้ที่เขาไม่แก้ไขอะไรเลยด้วย
อืม จริงเรายิ่งคณินแบบ
อืม
มาเจออะไรแบบเนี้ย
ก็ยิ่งแบบ
เขาคงเศร้ามากเลยแหละเพราะว่ามัน
อืม
อืม
เป็นสิ่งที่เขาแบบอยากที่จะ
แก้
จริง
แก
มัน
แก้ไขมันคือพยายามที่จะลงแข่งชนะก็เพื่อที่จะมีปากมีเสียง
จริง ได้มีการเปลี่ยนแปลง
อำนาจอืม
เออได้มีการเปลี่ยนแปลงได้ก้าวใกล้
แต่พอมาเจออย่างเงี้ยแล้วอะ
น้อยอาจแล้ว
อำนาจแล้ว
เออกูกลับไปเดินโซโหอยู่ลอนดอนดีกว่า
จริง
จริงกูกลับไปเดินโซโหดีกว่า
จริง เข้าใจปะ
เออ
กูจะมาเป็นทำไมซัมวันที่นี่
ของเธอซัมเดย์ไม่เป็น
ใช่ นะ
คือ
เออ
ดีกว่า
สุดท้ายมันไม่มีอำนาจอยู่ดีมันช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
คือถ้าเป็นแล้วมันช่วยอะไรไม่ได้เออจริง
จริง
คิดออกปะ
แต่อย่างน้อยสิ่งดีๆก็คือพ่อทนายได้เจอกันแล้ว
มันก็ไม่ต่าง เย่
แต่พ่อถือปืนเสี่ยงมากเลยครับ
ใช่
เสียวหัวมากเสียวหัว
กอดลูก
เอ้ยอย่า
มาก
แต่ว่า
ต้องหัว
ไม่ดีที่ระยะยังเล็งไปที่อื่นอยู่
จริง
แต่หวาดเสียวมากจริง
พ่อถือปืนเสี่ยวมากลูก
เสียวหัวมาก
ไม่รู้แบบขึ้นอันนี้ละอย่างเนาะไอ้ทริกพุทไอ้ทริกเกอร์อะ
จริงแต่อย่างน้อยอย่างน้อยอย่างนั้นนะรอคอยมาสิบสอง
ๆไก่
อี พี อย่างน้อยเขาก็ได้เจอกัน้แล้วนะ
ได้เจอกันแล วอืม
จริง
ดีใจที่พ่อทนายได้เจอจับมือกันกลับลอนดอนค่ะ
จริง
จริง
เออไหนจะมีหินใหญ่เรื่องพ่อแม่ชรัน
แม่ทาน
เออ
อีก
เนี่ยแหละ
กำลังจะพูดเลย
เออ
แม่ชรัน
ตุยไปแล้ว
แต่ตุยไปแล้วคนที่กำลังจะพูดน่ะ
เออ
แล้ว
เออ
จริง
แต่คิดว่าแบบ
ว่าจะหาชีวิตจะพูดได้ไหม
ตามหาไม่ยากหรอก
ชรันคงรับรู้แหละหมายถึงว่า
อืม อย่างน้อยๆพ่อและนายน่าจะรู้อะไรสักอย่าง
อืม รู้แหละทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นใน
นะ พ่อพ่อน่าจะรู้
generation ตรงนั้นนะฉันว่ามันมีนัยยะที่ต้องรอการเปิด
อืม
ใช่
เผยอีกแหละ
จริงจริง
ปมใหญ่มากกว่าการแข่งขันอันเนี้ย
ใช่ เนาะนี่นี่ว่าน่าจะน่าจะต้องพักการแข่งขัน
คือเรื่องอดีตเมื่อ
ใช่
แข่งขันแล้วเลิก
จริง
เล
ตอนเนี้ย
เลิก
ิก
เลิก
แล้วก็เคลียร์ปัญหาในตระกูลก่อน
เออ
อืม
ลูกพี่ลูกน้องร่วมมือกันพ่อให้พ่อเอ่ออะไรเกิดเออ
อะไรเกิดเกิดอะไรพูดอะไรเงี้ย
ชี้หน้า
เอวา
จริง ลาม
ลามิ
รามิ
ี
น
นแล้วก็คณินเนี่ยจับมือกันถามพ่อตัวเองก่อน
นคานิน แต่เขาดูโอเคนะสามพี่น้องอ่ะเขาโอเค
ก็คือแก๊งแก๊งสามพี่น้องเขาแบบ
น่ารัก
ยังไงเขาน่ารักไง
แค่คุณรามินเขาแค่อาจจะแบบไม่ได้เคยอยู่ใน เหตุการณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบความรักความอบอุ่น
ใช่
ใช
ในครอบครั่วขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ขาดขาด แต่คิดว่าแบบไม่เป็นไร
ใช่ แต่
อืม
เขา
ปรับปรับปรุง
จะค่อยๆ
เนาะ
ตัวกันได้
ดีขึ้นแน่ๆ
ใช่
ใช่เขา
อืม
ก็เนาะเพราะว่าด้วยซีนที่มันสร้างไว้ในสนามแข่งขันก็คือทำให้พี่น้องได้เข้าใจกันว่ามันพยายามจะที่ที่จะเสี้ยมให้เราแบบ
ดีขึ้น อืม เอออืม
ใช่
แตกกัน
ผิดใจกันอะไรเงี้ยแต่จริงแก๊งเด็กเขาก็น่ารัก
ถูก
ใช่เขาก็
ไง
จริง
สุดท้ายแล้วพอมันคับขันเขาก็ช่วยเหลือกัน
จริง
ถูกแต่มันก็จะได้เขาก็จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าพ่อแม่ตัวเองก็ไม่ได้ใส่สะอาดขนาด
จริง ใช
ใช่คือทุกคน
นั้นนะคิดออกว่า
่
เทาหมดเลย
ทุกคนเทาทุกคนมีความแบบผลประโยชน์ของตัวเองซึ่งมันเป็นเรื่องปกติทุกคนบนโลกนี้เห็นแก่ตัวอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
คิดออกไหมนั่นแหละ
อืม
อืม
แต่ที่เศร้าที่สุดยกให้ชาครีนะ
สงสาร
ชาคลีโอยชาคล
เศร้านะ
แต่ว่า
ี
คือแบบอีกสองตอนไม่เห็นเขานี่เศร้าแล้ว
ไม่ ไม่ไม่ตายได้ไหมชาคีกลับไป
ใช่
โอ
รักษาตัว้
เออชาคลีต้องหายนะ
โดนยิงตรงไหนคือยังไม่รู้คือเห็นจับตรงใต้ๆแถวๆเนี้ย
ตรงแถวๆนี้
แต่ต้องหอบขึ้นเรือไป
เออ
ได้ไหมอ่ะ
รักษาที่เมืองดาวินเลยนะ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
ได้ไหม นั่นน่ะสิปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เขาคือสีสันของเรื่องนี้พี่ออฟฮัลโหล
ยังไม่อยากให้ชาคลีตาย
ขอให้ชาคียังอยู่นะ
จริงปู่อะตายได้เลยแต่ชาคีขอก่อนได้ไหม
ปู่ก็โดนยิงแถวๆนี้เหมือนกัน
จริงคือปู่ก็ยิงที่เดียวกันโอ้ยไม่กูกูยิงหัวใจไปแล้วโมโหยังไงกูก็ตายอยู่ดีอ่ะ
คือถ้าอยากฆ่าเนาะ ถ้าอยากออกแต่มันอาจจะแบบอยากให้ปู่ได้ฟังก่อนเลยยิงให้มันหยุด
เออ เออให้ปู่
ยิงให้หยุด
ให้ปู่ได้ฟังก่อน
ฟังกูก่อนถ้ามึงยิงหัวเลยเดี๋ยวตายเร็วไป
เดี๋ยวตายเดี๋ยวปู่ไม่ได้ยินสิ่งที่กูแค้น
เดี๋ยวไม่รู้เออใช่ใช่
จริง
ถ่ายถ่าย
อืม
จริง ละครชอบมาก
ใช่ละคร
แต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของฉากเนี่ยเราชอบมากคือ
location
เนาะอู้
มันดูขนลุกมันดูเลิศมากอี
เลิศ
หาเก่งมากอืม
ฉากยิงธนูอ่ะ
เออคือ
ฮังเกอร์เกมมาก
คือโลที่ไปก็คือดูอินเตอร์มากจริงเหมือนที่เพื่อนว่า
ป่าสนน่ะมันคือป่าสนน่ะ
แล้วการใช้เทคโนโลยี
บินโดรนสวยงาม
เนาะ
อีเอ
หรูหรา
ไอ ต่างๆที่กลายเป็นสัตว์ที่เป็นเป้าอ่ะคือเท่มากเลย
วู้ เลิศ
เท่เท่
เท
อืม
จริงๆ
ทำถึงมาก
่เนียนตามมาก
production เรามันเลิศ
เก่งอ่ะ
จริง
จริงลงทุนแล้วก็คุ้ม
เก่ง
เนาะ
นะคะงานมันก็เห็นอยู่
อืม
อืมเป็นที่
อืมอืม
เอออันนี้ชื่นชมทีมมากๆแล้ว
ประจักษ์
เนาะ
ก็แบบคิดว่าตอนนี้ไปทุกคนก็น่าจะคลี่คลายหมายถึงเขาก็เข้าใจแต่ละตัวละครมาก
อืม เนาะ
ละคร
ยิ่งขึ้นแหละว่าแบบ
ใช่
อืม
อุ๊ยที่เราหินหินเดาๆกันไว้ก็แบบเออ
เออ
อืม
ก็น่าจะคลี่คลายกันในตอนนี้ไปหลายประเด็นมากๆแหละ
จริง จริง เออ
เหลือแค่ พ่อแม่
พ่อแม่
อืม
เจเนอเรชันนั้น
ใช่
ยุคแบบ
ยุคก่อน
ยุคหนึ่งขวบนั้นนะ
อืมอืม
แค่นั้นแหละแต่แบบอีบ้านบ้านพระเอกก็จริงๆก็คือหินมาสักพัก
จริง
อืม
ว่ามันต้องเกิดอะไร
ไม่คุณชรัน
ใช่
คุณแม่ไปไหนยังไง
ตั้งแต่รุ่นแม่ที่เป็นแบบองครักษ์
อืม
ดูแลแม่จ๋าของคณินเนี่ยแม่กับแม่เนี่ยเขาต้องแบบ
อืม อืม
มีซีนย้อนหลังให้เราได้เห็นบ้างแหละ
จริง
จริง
เนาะได้เห็นเหตุการณ์ของบ้านนี้
อื ม
ต้องได้ได้เห็นและน่าจะเล่าใน
บ้าง
อี พี หน้าแน่นอนนะแบบว่าให้ตอนนี้ไปผสมพยาบาลพักผ่อนรักษาแล้วก็
อืม
ให้ได้คิดสลาตะ
บอกว่า แล้วก็บอกว่า
จริง
ข้าจะเล่าเรื่องแม่เจ้าให้ฟังอย่างเงี้ยนึกออกปะต้องมีสิ่ง
เออให้ฟัง เออต้องมีซีนนี้ซีนซีนก่อน
นะ
จริง
ตาย
ซีนเปิดใจ
เออ
ซีนก่อน
ก่อน
เออเปิด
ตายก่อน
เออ
อีกสอง
ใจ
ตุยต้อง
อี พี
จริงหมด
มี
จริง
อารมณ์ของลาดเวอร์แต่ละคนกูบอกเลย
เออ โถเอ้ย
นอยอ่ะมาก
เนี่ยเดาแหละเดาให้
นอยอ่ะลูงี้ต้มเส้นสปาเกตตี้
เออ
น้ำยาเอมารีกินดีกว่า
จบ
ใช่เริ่มหิวแล้วเออ
ซอสเอมารี
นั่นแหละทุกคนก็ถือว่าโอ้ยก็อีกเป็นอีกตอนหนึงที่
จริง
เออ
แต่สนุกซีน
ซีนใหญ
สนุก่ใหญ
ใหญ่มากแล้วก็
อืมเป็น
่
การเชื่อ
ซีน
เหตุการณ์
เฉือนกัน
ใหญ่มาก
เป็นเหตุการณ์สำคัญ
การเชื่อเฉือนกันของดารารุ่น
อืม
รุ่นใหญ่
ใหญ่นะมันเข้มข้น
จริง
อย่างนี้นี่เอง
จริง
ถูก
มีอำนาจมากนะ
คุณพี่เล่นกันดีมากนะคะก็ถือว่าได้อ่ะส่งท้ายหลายตัวละครเลย
จริง
ใช่
อืมอืม
เออเศร้าชาคียังอยู่ไหม
พอบ้านก็ปุ๋ย
ชาคีฮัล
ฮัลโหล
ชาคีขอให้อยู่นะ
โหล
มีเวลาอีกสอง อี พี ใช่ไหม
แกรักษาตัวได้ฉันเชื่อ
เออ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
ปู่โดนตรงนี้ยังรอด
นะใช่เพราะโดนที่เดียวกันเพราะไม่งั้นต้องเก็บปู่ไปด้วย
ชา ชาคี
จริงเก็บอ้วมของฉันไว้ด้วยฉันอยู่ไม่ได้หรอกนะเหงา
นะ ขอให้ จริงสงสารชายครีมากเราก็เดาอุ๊ยโดนสรุปโดนใครตื่นเต้นมากโอ้อุ๊ย
แล้วพ่ออุ๊ยชาคีอุ๊ยใครอุ๊ย
สรุปชายครี
แต่คิดแล้วว่าแบบต้องไม่ใช่ชารัน
เอ
เพราะแบบ
เออ
อ
มุมกล้องดูแบบให้รุนอะไรอย่างงี้
เออลุ้นๆนะ
เออ
ไปค่ะ
ทุกคนสนุก
นะคะ
เจอกัน อีพี
มากอืม
หน้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย